จัดอันดับความยาก Calisthenics Skill ตั้งแต่ rank E ถึง rank S แต่ละท่าเนี่ยมีความยากแค่ไหนกันบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเบิร์ตจะมาอธิบายให้ฟังทีละท่าเลยครับ มาเริ่มกันที่ท่าแรกท่ายอดฮิต Elbow Lever ท่านี้เนี่ยคือเรียกได้ว่าโคตรง่ายนะครับ ให้ผมให้ไปอยู่ที่ rank E เลย คือคนทั่วไปนะครับจะไม่รู้เลยหรือว่ามือใหม่ของ Calisthenics เนี่ยจะไม่รู้ว่าท่านี้มันง่ายมากๆนะครับ แต่ว่ามันเป็นท่าที่ดูยากและดูเท่นะครับ ซึ่งถ้าคุณต้องการที่จะเอาไป act นะครับท่านี้ตอบโจทย์สุดๆนะครับ Elbow Lever คุณสามารถฝึกได้ภายใน หนึ่ง วันนะครับ มันใช้ความแข็งแรงน้อยมากนะครับ แล้วก็เน้นการ balance ที่เอาข้อศอกนะครับ เอาตัวเนี่ยไปวางอยู่บนข้อศอกแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็โน้มหน้าไปเรื่อยๆ ท่านี้เนี่ยง่ายมากๆเลยครับ ต่อมาท่าที่ สอง ท่านี้นี่ก็ฮอตฮิตไม่แพ้กันนะครับ Handstand ท่านี้เนี่ยคือเรียกได้ว่าเป็นท่าพื้นฐาน skill ของหลายๆ skill ในอนาคตเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น planche press นะครับที่มันต้องทำท่ายากต่อเนื่อง combo กับท่า planche นะครับ แต่ว่าท่านี้เนี่ยเป็นเรียกได้ว่าหลายๆ คนก็อาจจะคิดว่ามันยากนะครับ แต่จริงๆแล้วสามารถฝึกได้ภายในแบบ หนึ่งถึงสาม เดือนเลย ค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมให้อยู่ที่ rank D tier นะครับ พอแล้วเนอะมันง่ายจริงๆนะครับ ใช้ความแข็งแรงน้อยมาก ส่วนใหญ่จะใช้ balance นะครับ และเทคนิค ท่านี้เนี่ยคือฝึกได้ทุกวันเลยนะครับ เพราะว่าความเข้มข้นต่ำนะครับ แล้วก็ ฝึกแค่เทคนิคเนอะมันฝึกบ่อยได้นะครับ ท่านี้ค่อนข้างง่าย basic สุดๆ ต่อมาท่า Frog Stand ท่านี้เนี่ยคือเป็นท่าหกกบนะครับไว้เชื่อว่าหลายๆ คนเนี่ยก็คือคงเคยฝึกท่านี้มานะในตอนเด็กนะครับ จริงๆแล้วท่านี้เนี่ยก็คือเป็นท่าพื้นฐานก่อนที่คุณจะไปฝึก handstand นั่นเองนะครับ เป็นท่าที่คุณเนี่ยใช้เรียกว่า ควบคุมฝึก balance แล้วกันว่าเฮ้ยมือเราต้องควบคุมยังไงนะครับ ตัวเรามันต้องโน้มแค่ไหน มันถึงจะสามารถ balance อยู่ได้นะครับ ก็ให้อยู่ที่ E tier นะครับ ไปอยู่ข้างๆ elbow lever ได้เลย ท่าต่อมา back lever ท่านี้นี่เรียกได้ว่าโคตรเท่นะครับ ไปโชว์ที่ไหนเนี่ยคือเท่มากๆ แต่จะบอกให้นะครับว่ามันดูยากเฉยๆ มันแค่ดูยากนะครับ มันไม่ได้ยาก ท่านี้เนี่ยคือค่อนข้างง่ายนะครับ สามารถฝึกได้ภายในแบบ สามถึงหก เดือนนะครับ ท่านี้เนี่ยเฟิร์สให้อยู่ที่ C tier นะครับ พอแล้วเนอะจะยากกว่า handstand นะครับ เพราะว่าจะใช้ความแข็งแรงเยอะกว่า แต่ว่าจะไม่ได้ยากมากนะครับ สามารถฝึกได้ไม่นานมาก ต่อมา front lever ท่านี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นท่ากลับด้านของท่า back lever เมื่อกี้เลย แต่ความยากเนี่ยมันกระโดดขึ้นมาเลยครับ มันยากมากๆนะครับ ใช้เวลาฝึกนานกว่า back lever มากๆ เบิร์ดให้อยู่ที่ A tier เลยครับ ท่านี้เนี่ยคือหลายคนอาจจะมองว่ามันง่ายเนอะหรือไม่ได้ดูยากมากนะครับ แต่จริงๆแล้วยากนะครับ เป็นเรียกได้ว่า tier เกือบเท่า planche เลยนะครับ ท่านี้เนี่ยยากมากๆ ใช้เวลาฝึกเนี่ยหกเดือนขึ้นไปเลยครับ หรือบางคนเนี่ยที่ตัวสูงหน่อยเนอะเพราะว่ายิ่งเราขายาวนะครับ ท่านี้จะยิ่งยาก ฝึกเป็นปีสองปีเลยครับ ท่านี้นี่ยากมากๆ ท่าต่อมา L-sit ท่านี้เนี่ยก็คือให้เป็นท่าพื้นฐานเหมือนกันครับผม เป็นท่าพื้นฐานของหลาย ๆ อย่างเนอะเป็นท่าฝึกเรียกว่า core body นะครับ แล้วก็แรง push นะครับ แรงดัน ฝึก compression นะครับ การยกขาขึ้นมา ท่านี้เนี่ยก็เป็นท่าที่เอาไว้ต่อยอดได้หลายอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็น L-sit to handstand นะครับ หรือว่า L-sit to planche ก็ได้นะครับ เป็นท่าพื้นฐาน ถือว่าอยู่ในระดับ E tier ครับผมเป็นท่าพื้นฐานที่ทุกคนเนี่ยต้องผ่านก่อนที่จะไปฝึกท่าที่ยากขึ้น ท่าต่อมา Dragon Flag ท่านี้เนี่ยก็คือเรียกได้ว่าพอๆกับ L-sit เลยนะครับ ความยากคือมันใช้แกนกลางเนี่ยคล้ายๆกันเลย แต่ว่าท่านี้เนี่ยก็คือเรียกว่าเบิร์ดให้อยู่ใน rank เดียวกันแล้วกันนะครับ คือ rank E เนอะมันค่อนข้างฝึกง่ายนะครับ ทุกวันนี้เบิร์ดก็ยังฝึกอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นท่าฝึกแกนกลางที่ดีมากๆนะครับ และบรูซลีเนี่ยก็คือใช้ฝึกด้วยเนอะแล้วท่านี้มันก็เอาไว้ต่อยอดไปยังท่าพวก shoulder flag นะครับ ซึ่งถ้าเราสามารถฝึกท่า Dragon Flag ได้ประมาณ สามสิบ วินาทีนะครับ คุณก็สามารถปลดล็อกท่า shoulder flag ได้โดยไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ คือท่านี้มันดีมากๆ แล้วมันก็เป็นท่าที่ต่อยอดไปยังท่า front lever เนี่ยได้ดีเลย เพราะว่า position มันนะครับเหมือนกันเลยนะครับ ลองดูท่า Dragon Flag กับ front lever เห็นไหมเอามาเทียบกัน มันเหมือนกันเลยนะครับ ท่าเดียวกันเลยนะ เพราะฉะนั้นท่านี้เนี่ยเบิร์ดให้อยู่ที่ rank E tier นะครับผมค่อนข้างง่ายนะฮะ ต่อมา one arm pull up อันนี้เนี่ยคือเริ่มยากแล้วนะครับผมเบิร์ดที่เบิร์ดฝึกมาส่วนตัวนะเบิร์ดว่าอันนี้ยากกว่า front lever อีกนะ เพราะมันใช้ความแข็งแรงเยอะมากๆจริงนะครับ แล้วก็ใช้ forearm เนี่ยตัวแขนของเรานะครับ ค่อนข้าง load หนักเนอะแล้วก็เรียกได้ว่ามีโอกาสบาดเจ็บง่ายด้วย แล้วก็ยากอ่ะเออคือเบิร์ดฝึกอยู่นะครับ มีเบิร์ดเกือบได้แล้วทีหนึ่งแล้วก็หยุดไปนะครับทำให้ตอนนี้หายไปแล้วท่านี้นะครับ ก็คือเดี๋ยวต้องกลับไปฝึกใหม่นะครับ เบิร์ดให้ยากเลยยากเลยท่านี้ให้อยู่ที่ S tier เลยนะ เบิร์ดว่ายากกว่า front lever อีก แต่ว่าบางคนก็อาจจะมองว่า front lever ยากกว่าเนอะแต่ว่าความเห็นส่วนตัวนะครับ ต่อมา Handstand push up ท่านี้เนี่ยก็คือยากเหมือนกันนะครับ คือมันกระโดดข้ามจาก handstand เนี่ยไปไกลพอสมควรเลยนะ คือท่านี้เนี่ยคุณควรที่จะ handstand ได้อย่างน้อยแบบ ยี่สิบ วิแล้วอะเนอะแล้วก็ต้องมีความแข็งแรงอะระดับหนึ่งเลย คือคุณใช้หัวไหล่หน้าเยอะมากนะครับ ท่านี้นี่เบิร์ดให้อยู่ rank เดียวพอๆกับ front lever เลยนะ ใช้เวลาฝึกใกล้ๆกันเลยครับ ยากยากยากต่อมา Human Flag ท่านี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นท่าฮอตฮิตมากๆของสาย Calisthenics นะครับ เรียกได้ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยคือจะชอบเห็นท่านี้เป็นพิเศษนะครับ เพราะว่ามันเท่แล้วมันแบบมันดู bad ass สุดนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยท่านี้มันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ มันเป็นเรียกได้ว่ามันไม่จำเป็นต้องฝึกโดยตรงนะครับ เพราะมันเป็นท่าที่ใช้กล้ามเนื้อของทั้งกลุ่ม pushing แล้วก็กลุ่ม pulling นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วท่านี้สามารถฝึกได้ภายใน หนึ่ง วันเลยนะ ถ้าความแข็งแรงถึงแล้วนะครับ เบิร์ดจะให้ว่ามันอยู่ประมาณ B tier แล้วกันนะครับ มันยังง่ายกว่า front lever อยู่นะ มันไม่จำเป็นต้องฝึกโดยตรงด้วยนะครับ ค่อนข้างง่าย ต่อมาท่า muscle up นะครับ ท่านี้เนี่ยโอ้โหก็ยังถือว่าเป็นท่าพื้นฐานหลักเลยนะของสาย calisthenics พื้นฐานนะครับ ก่อนที่เราจะไปแบบ คือมันเป็นท่าที่ต่อ combo หลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฝึก muscle up ไป สามร้อยหกสิบ หรือ muscle up ไป full planche ข้างบนบาร์สูง ๆ นะครับ หรือต่อกลับลงมา front lever คือท่านี้เป็นท่าพื้นฐานที่ทุก ๆ คนต้องทำได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีความแข็งแรงที่ต้องใช้เนี่ยระดับหนึ่งอยู่นะครับเบิร์จะให้อยู่ประมาณเดียวกับ back lever เลยครับ ให้ประมาณ C tier ประมาณนี้ใช้ได้ ต่อมา Full Planche ท่านี้เนี่ยคือโคตรยากเลยนะครับ ยากมากๆเลย เบิร์ดก็ยังฝึกอยู่นะครับ ท่านี้ยังทำไม่ได้เหมือนกัน ท่านี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น king ของรายการใน list นี้เลยนะ คือเป็นเรียกได้ว่าคือจริงๆมันมียากกว่าท่า full planche นะครับ แต่เบิร์ดยังไม่เอามาลงตรงนี้นะ เพราะว่าเบิร์ดว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักท่าพวกนั้นนะครับ แล้วก็ท่าประมาณเนี้ยคือยังถือว่าเป็นแบบ advanced calisthenics แล้วนะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ advanced ขนาดไปแบบ elite calisthenics นะครับ แต่ว่าท่า full planche เนี่ยถือว่าเป็นแบบขั้นที่แบบก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นแล้วนะครับ เบิร์ดจะให้อยู่ที่ S tier นะครับ ท่านี้ยากมากๆนะครับ ใช้เวลาฝึกแล้วก็ใช้เรียกได้ว่าต้องควบคุมร่างกายได้ทั้งตัวจริงๆนะครับ เป็นท่าที่ challenge การแบบ mastery body weight จริงๆนะครับ ท่านี้ก็สนุกมากๆนะครับ เบิร์ดฝึกอยู่มันมากๆ เดี๋ยวไว้เบิร์ดทำได้นะครับ แล้วจะมาสอนลง YouTube ให้ทุกคนดูนะครับ รอติดตามกันได้เลย ก็จบไปแล้วนะครับกับ ranking tier list calisthenics เนอะก็เบิร์ดไม่รู้นะว่ามันอาจจะถูกใจใครหรือว่าอาจจะไม่ถูกใจใครก็ได้ แต่นี่ก็คือความเห็นส่วนตัวของเบิร์ดนะครับ ประสบการณ์ส่วนตัวที่เบิร์ดฝึกมาเองเนอะแล้วก็ดูศึกษาต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็ความเห็นส่วนตัวก็จะได้ ranking ประมาณนี้แหละความยากประมาณนี้เนอะแล้วก็ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับท่านี้ถ้าไปฝึกมาแล้วเฮ้ยรู้สึกว่าง่ายหรือว่ารู้สึกว่ายากยังไงนะครับ ลองจัด rank ให้ผมดูหน่อยในคอมเมนต์นะว่าคิดว่าท่าไหน rank S ท่าไหน rank A หรือท่าไหนมันง่ายมากๆไป rank E พอแล้วนะครับลองคอมเมนต์มาดู แล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมทำ list ท่าที่มันนอกเหนือจากนี้นะครับ อาจจะเป็นท่าที่ยากขึ้นหรือท่าอื่นที่ไม่อยู่ในนี้เนอะก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ แต่เบิร์ดหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นไอเดียให้หลาย ๆ คนนะครับเข้าใจท่าทางของ calisthenics มากขึ้นนะครับ ว่าเฮ้ยแต่ละท่าเนี่ยมันมีความยากประมาณไหนเนอะเราจะได้ตั้งเป้าหมายกันถูกนะครับ ว่าเออประมาณนี้เราควรที่จะฝึกตั้งเป้าหมายความแข็งแรงประมาณนี้เราเอ้ยเราเอาท่านี้ก่อนก่อนที่ไปฝึกท่าที่ยากขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับมันก็จะเรียกว่าเป็นขั้นบันไดแล้วกัน ให้เราเนี่ยค่อยๆฝึกไปเพื่อพัฒนาตัวเองอะไปเรื่อยๆนะครับจากเลเวลหนึ่งขึ้นไปเลเวลยี่สิบขึ้นไปเลเวลห้าสิบขึ้นไปเลเวลร้อยนั่นเอง แล้วการฝึกแบบนี้นะครับมันจะทำให้คุณเนี่ยสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็แนะนำให้ทุกคนมามาเริ่มต้นฝึก calisthenics มาฝึก calisthenics ให้เก่งๆขึ้นไปนะครับเบิร์ดอยากเห็นทุกคนเนี่ย full planche กันได้นะครับเก่งขึ้นไปก็เก่งกว่า full planche ขึ้นไปอีกนะครับโหน่าจะสนุกกันมากเลยนะครับ ก็ฝากติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ ว่าเบิร์ดจะมีคลิปอะไรมาสอนอีกนะครับ ก็เอ่อคอมเมนต์กันไว้แล้วกันถ้าใครอยากให้เบิร์ดทำคลิปแนวไหนหรือว่าคลิปเรื่องอะไรนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า bye ครับ